สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวัน เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของมือถือนะครับ ซึ่งก็จะเป็นมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับ ท่านอยากจะซื้อมือถือรุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือทุกรุ่นนะครับมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือรุ่นต่างๆนะครับมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดนะครับของมือถือ Samsung ซึ่งก็จะเป็นรุ่น Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี นะครับวันนี้วันที่ สอง ตุลาคม เราจะมาเริ่มต้นเดือนใหม่กันด้วย มือถือน่าซื้อรุ่นนี้นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี ในเรื่องของสเปคนะครับ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดหก นิ้วนะครับ จอภาพของเขาเป็นจอแบบ Super AMOLED ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus กล้องหลังให้มา สาม ตัวนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลรุ่นนี้เป็นชิป Samsung Exynos หนึ่งสี่แปดศูนย์ Octa Core ความเร็ว สองจุดเจ็ดห้า กิกะเฮิรตซ์ Android เป็นเวอร์ชันสิบสี่ นะครับ ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชันหกจุดหนึ่ง สำหรับหน่วยความจำนะครับ แรมให้มา สอง แบบก็คือแรมแปดแล้วก็แรมสิบสอง ส่วน ROM หรือว่าความจุนะครับก็ให้มา สอง แบบเหมือนกันก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ซึ่งหลักๆก็จะแบ่งเป็น สอง แบบนะครับก็คือแรมแปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็แรมสิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาต่างกันประมาณ หนึ่งถึงสองพัน บาทเท่านั้นถ้าแนะนำให้เลือกเป็นแรมสิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกจะแรงมากกว่านะครับ ส่วนแบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้ ยี่สิบห้า วัตต์ รุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกนะครับ วันที่ สิบสอง มีนาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี ก็คือจะเป็นสีดำนะครับ สีม่วงอ่อน แล้วก็สีฟ้าอ่อนนะครับ นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี รุ่นนี้ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สอง ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ มีราคาจากหลายร้านนะครับมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกัน ดูจบนะครับสนใจแบบไหนก็เลือกซื้อได้เลย เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี ร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้นะครับ ขายโดยทางร้าน Last Mobile ก็คือเป็นร้านมือถือของทาง Lazada เองนะครับ ถ้าเราสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยว่าได้เป็นของแท้อย่างแน่นอนสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี เป็นรุ่น แรมแปด ROM หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับ วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ หรือว่าจะจ่ายผ่านบัตรเครดิต จ่ายผ่าน wallet ต่างๆ ก็ทำได้ทั้งหมดในขั้นตอนของการจ่ายเงินเราก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าสะดวกที่จะจ่ายแบบไหน สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ หนึ่ง ปี ดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้าน Last Mobile เหมือนกันนะครับ เป็นร้าน Last Mall ซึ่งแน่นอนว่าเป็นของแท้นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี เป็นรุ่น แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ เมื่อกี้ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ถ้าอยากได้สเปคดีๆ แนะนำสั่งที่ร้านนี้นะครับ ซึ่งตัวเครื่องก็เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ซัมซุงจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ พิเศษช่วงนี้มีส่วนลดแจกเพิ่มให้นะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ของ Lazada ได้เลยสำหรับสีมีครบทุกสี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี นะครับ มีทั้งรุ่น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ รุ่นนี้หน้าจอ หกจุดหก นิ้ว หน้าจอ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ซัมซุงจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาทเท่านั้น มีให้เลือก สอง ความจุนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย หรือว่าจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับ ส่วนการรับสินค้าเราสามารถไปรับที่ร้านของเขาได้นะครับ ซึ่งสินค้าก็เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ หนึ่ง ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี จากทางด้านแอป Lazada นะครับนำมาให้เลือกกัน สาม ร้าน ชอบร้านไหนสามารถเข้าไปดูส่วนลดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับ ดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้าง เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี มีทั้งรุ่น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกให้เราได้เลือกกัน ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ ประกันศูนย์ Samsung ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ไปดูกันต่อที่ร้านที่สองนะครับสำหรับแอป Shopee ร้านนี้ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่ง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สามสิบหก เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ สามร้อยแปดสิบสาม บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือกครบทุกสีครบทุกความจุนะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันมีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับร้านนี้นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี มีให้เลือกทั้งรุ่น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ซัมซุงในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับมีโค้ดส่วนลดจากร้านเพิ่มให้ด้วยแล้วก็จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมีให้เลือกสองสีนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันมีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ หนึ่ง ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี นะครับเป็นราคาเดือนใหม่เดือนตุลาคมถ้าใครที่สนใจอยากจะซื้อจาก Shopee นะครับก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี เป็นโปรใหม่เดือนใหม่จากทุกค่ายมือถือเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับที่น่าสนใจก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี เป็นรุ่น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ มีให้เลือกหลายโปรนะครับแบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้า dtac แบบรายเดือนนะครับมีอายุการใช้งาน เก้าสิบ วันขึ้นไปซื้อได้ที่ราคา เก้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนลูกค้า dtac อายุการใช้งาน สิบสอง เดือนขึ้นไปนะครับซื้อโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา สิบสอง เดือนนะครับราคา เก้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนโปรพิเศษสำหรับลูกค้า dtac นะครับซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับเครื่องเปล่าไม่ติดโปรอยากจะได้ส่วนลดนะครับให้เราไปทำเรื่องย้ายค่ายที่ศูนย์ dtac นะครับเขามีส่วนลดเพิ่มให้อีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าเราใช้ส่วนลดนะครับราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย ถึง แปดพัน บาทประมาณนี้แนะนำลองไปถามส่วนลดก่อนที่จะซื้อได้นะครับที่ศูนย์ dtac ทุกสาขาส่วนโปรเน็ตรายเดือนนำตัวอย่างมาให้ดูนะครับมีให้เลือกสามแพ็กเกจแพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ที่ราคา เก้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับถ้าย้ายค่ายราคาก็จะเหลือ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทประมาณนี้โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปรแปดเก้าเก้าราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าแล้วก็โปรหกเก้าเก้าราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าทุกโปรนะครับมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนใครที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขานะครับส่วนค่ายที่สองสำหรับการซื้อพร้อมโปรก็จะเป็นของค่าย ais Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น เก้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับย้ายค่ายลด หนึ่งพัน เหลือ แปดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า มีให้เลือกสามสีนะครับวิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อที่เว็บไซต์ของ ais ได้เลยนะครับหรือว่าจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขาส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อพร้อมโปรก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น เก้าพั พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี ความจุมี สอง ความจุ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกหลายแบบนะครับ เริ่มต้นกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True ซื้อได้ที่ราคา เก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองสี่เก้า โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา เก้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ทุกโปรมีสัญญา สิบสอง เดือนไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าใหม่ราคา เก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองสี่เก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา เก้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาท โปร เก้าร้อยสี่สิบเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า เก้าร้อยหกสิบสาม บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา เก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับย้ายค่ายออนไลน์ ราคา เก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหมือนกัน เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองสี่เก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา เก้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า โปร เก้าสี่เก้า ราคา หนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าสิบเก้า ทุกโปรมีสัญญา สิบสอง เดือน ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับเดือนตุลาคมนะครับ ใครที่สนใจอยากจะซื้อ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้า จี ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ กดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ